แบตจะหมดละค่ะนะ
เบลเชลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือมีก๊อฟแอร์เบลแล้วนะคะเชลและอาร์มกำลังตามมา
ครับ โอเค
ที่มานั่งตรงเนี้ยไม่ใช่เลยเลยนะคะ ก็คือประการทวงบทนั่นเองค่ะ เพราะเดี๋ยวเขาจะเขียนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้อง
อุ้ย ต้องมีแล้ว
อันนี้ฉัน spoil เนี่ย นี่ spoil เหรอ
spoil ไปแล้วไม่ทันละ
อันนี้พูดแล้วเหรอ
อืม
อ้าว
ใช่เขียนไปแล้วเบลเชลต้องมาแน่
อ่ะ
มีเหรอ มีจริงปะเนี่ย
ต้องจริง
เบลชิลอ่ะ
คุณแอร์
แอร์
คุณต้องให้นะคะ คุณจะมาห่วง
ฉันยอม
คุณยอมนะคะ เพราะคุณมีกอบแล้ว
ฉันขอเป็น ตัวประกอบก็ได้
ใช่เดี๋ยวเราเป็นตัวประกอบเราจะเป็นตัวแบบว่า จิ้นเดี๋ยวเราเป็นตัวจิ้นดีกว่า
เออตัวจิ้นดีกว่าเป็นตัวแบบ
จิ้นดีกว่า
หุย
จิ้นเบลเชลอุ้ย
นี่เดี๋ยวนี้เนี่ย นี่นะคะ เก่งมากทั้งคู่เลยค่ะทุกคน แต่เราอะจะพาไปกินข้าวปะไปกินข้าว
ครับ เย่ออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เขามาแล้ว
เย่
คุณเบลนะ
คนกด
คุณเบลเขามาแล้ว
แล้วเขาไปละ
นี่เอาอย่างนะ
เขาไปยัง
ฉันมาแล้วแล้วฉันก็ไปละ
แต่ข้างหน้าฉันก็งงมองเชอมองหาจากข้างบนตั้งนานไม่ลงมาเดินอีกครั้ง
เอา
แอนเล่นเป็นเด็กเลย เข้าได้ไม่ได้เดี๋ยว เขาให
สไลเดอร์
้ QR code บ่อยๆแป๊บนึงนะกางเกงเข้าวิน กางเกงเข้าวินตูด
หนูไปผลักก๊อฟลงสไลเดอร์แน่
ปุ้มเลยอะหนีเลย
นี่ ดีอ่ะดูแบบ
น้องเบลจิมิโกะ
ไป
น้องโกเอ้ยน้องโกชเบลจิมิโกะ
สวัสดีค่ะ
น้องเบลมิโกะ
จบแล้วเนี่ยเขาเห็นแล้วสวัสดีครับปังจบ ฮัลโหลพี่แป๊บเดี๋ยวฟังนี่ อุ้ยเขาไม่ให้เรา นั่น ใครให้วะ
กินอะไรกันดีอ่ะทุกคน
ชานมสงสารว่าหนูอดข้าวอ่ะลูก
นี่ไงครับอ๋อ
หนูเข้าไม่ได้นะลูก
น้องชานมเหรอ
อย่าให้ชานมเข้า
โอเค
ชานมวันนี้หนูเข้าไม่ได้จริงๆพี่เบลขอโทษปกติพี่เบลรักหนูมาก
ทำไมอ่ะ
ก็ออกมา
ชานม
เฮ้ยตอนจะเข้าแล้วน้องจะเข้าแล้ว
อุ้ยอะไรไงลูก แล้วมุก
แล้วมุกอ่ะ
ไม่ไป เออแล้วไม่ไป เอาไม่ไปเอาไปเลย
เอาเหรอ น้องไม่ไปเหรอ
เป็นโต ชีเห็นร้านที่พี่ส่งไปที่ชีบอกให้เราเลือกพี่ก็เลยเลือกพี่เลยส่งส้มตำหรอชีเสร็จละอันนี้คือแบบน่ารักเสร็จเลยเหรอ1,500น้องใหม่เลยเหรอเขาตามไงตอนนั้นว่ามี
ทุกคนแป๊บนึงนะ
ก็เลยอ่ะสวยนะตามเลยของจริง
เนาะ
กางเกงมันเข้าไปยัดตูดแอร์
1,500
แอร์ต้องเดินรีบเดินขึ้นรถก่อน
แล้วพี่เติมตังค์ให้แล้วด้วยน่ารักมากถูกไป อ้าวหนูขับไปใช่ไหม
คนละคันใช่ไหมแก
พี่มีเป็นคันเดียวกันไหม อ่ะจะได้ไม่ต้อง
เฮ้ยก๊อฟ
เลิศ
ฝากหน่อย
ทุกวันนี้เปลี่ยนบทนะพี่มิพี่มิเป็นพ่อ
เอามาไว้หลังรถ
จริงเหรอ
ไออามเป็นแม่เพราะไออามแต่งราตรีมา
มาเริ่มเลย
จะหนูเป็นลูก
หนูเป็นลูก
ได้
รบกวนทำแอดใหม่ด้วยนะ
วันนี้ จริง นั่งได้
แป๊บนึงนะคะ
โกยกัน
ไปแล้
โกยกัน
ว
ปึ๊บ
มิสแกรน
ไม่เป็นไรนั่งได้นะจริงๆแล้วนั่งได้นะ
สแกรนขึ้นรถ
แอร์จริงๆแล้วนั่งได้นะ
นี่นะ
และฉันชอบการที่มีอันนี้
ว้าย
ว่า
ห้ามลืมห้ามลืมอ่ะห้ามลืมนะคะ
เปิดท้ายเวอร์ เดี๋ยวหนูเลื่อนบอกให้พี่มิ เฮ้ย ปึ๊บทำไมฉันมานั่งหน้าล่ะ
เออ ไปไหนพี่แม่หนูอยู่กับ บรรดามิสแกรนด์ค่ะ ไม่อยู่กับเพื่อนค่ะ
เราออกทางไหนได้
ได้ไหมพี่มินั่งได้ไหม
ได้ค่ะ เร็วหนูดู map ปะ หนูมี map ปะ
ได้เลยครับ
พี่ก็ไม่เคยไป
โอเคเดี๋ยวแอนลงไลฟ์ก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวไปตามที่พี่มิบอกเลยนะ
ยา
ขอเปิดแบบก่อน
อ๋อหนูส่งให้พี่เอ
ไม่ไกลเหมือนทางท้ายล่ะ
ฟรีโทรค่ะโอเคค่ะพี่แม่หนูขอโทษนะหนูคุยงานเพื่อนก็เลยไม่ค่อยไม่ได้นั้นเลยยังไม่ได้คุยกันเลย แป๊บนึงนะเดี๋ยวแอนลงไลฟ์ก่อนขับรถก่อน
กำลังใจค่ะ